สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะไปดูของเก่าในพิพิธภัณฑ์วัดเกตการามอีกชิ้นหนึ่ง ซึ่งก็คือธงช้างเผือก ธงนี้มีความสำคัญอย่างมาก ธงผืนนี้เป็นธงประจำพระที่นั่งของพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ หก เมื่อทรงพระยศเป็นพระบรมโอรสาธิราช ทรงเสด็จมาเปิดโรงเรียนหลวงประจำมณฑลพายัพ เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบแปด เจ้าของของธงผืนนี้ก็คือครอบครัวธนพงศ์ได้ทำการมอบให้กับพิพิธภัณฑ์วัดเกตการาม เดิมทีตั้งแต่โบราณมา ประเทศไทยเราหรือประเทศสยาม ไม่มีธงชาติของตนเอง เมื่อครั้งต้องออกศึกสงครามจะใช้ธงสีต่างๆ เป็นเครื่องหมายประจำทัพต่างๆแทน ในเวลาต่อมาเมื่อมีการเดินเรือค้าขายกับต่างประเทศ ในสมัยกรุงศรีอยุธยา ได้มีบันทึกหมายเหตุของชาวต่างชาติไว้ว่า มีเรือฝรั่งเศสแล่นมาถึงป้อมสยาม ในปากน้ำเจ้าพระยา ไทยเราก็ชักธงชาติฮอลันดาขึ้น ฝรั่งเศสจึงไม่ยอมยิงปืนขึ้นฟ้าเพื่อทำการเคารพเพราะเป็นอาริกัน ไทยจึงลดธงลงและใช้ธงสีแดงล้วนขึ้นแทน เรือฝรั่งเศสจึงยอมคำนับ ตั้งแต่นั้นมา สยามก็ใช้ธงสีแดงเรื่อยมา ครั้นเมื่อสมัยรัตนโกสินทร์ พระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกรัชกาลที่หนึ่ง ทรงมีพระราชดำริให้เพิ่มจักรลงบนกลางธงสีแดงประจำเรือหลวง เพื่อให้แยกได้ว่าเรือลำไหนเป็นเรือหลวงลำไหนเป็นเรือราชธงสมัยก่อนใช้แทนองค์พระมหากษัตริย์ไม่ใช่ใช้แทนความเป็นชาติ ที่ใช้จักรเป็นสัญลักษณ์แทนองค์พระมหากษัตริย์นั้นก็เพราะว่าจักรเป็นอาวุธของพระนารายณ์ผู้รักษาโลก เมื่อถึงรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ทรงโปรดเกล้าให้สร้างกำปั่นหรือเรือหลวงขึ้นสองลำ เพื่อใช้ส่งสินค้าไปค้าขายกับอังกฤษที่สิงคโปร์และมาเก๊า เรือทั้งสองลำก็ชักธงแดง เมื่ออังกฤษเห็นก็คิดว่าเป็นเรือสินค้าของชาวมาลายู อังกฤษจึงฝากนายเรือหลวงให้กราบบังคมทูล ให้เปลี่ยนธงเพื่อไม่ให้สับสนจะได้รับรองได้ต่อไปอย่างสะดวก ครั้งนั้น พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัย ได้ช้างเผือกเอกสามเชือกมาอยู่คู่พระบารมี ซึ่งตามประเพณีไทยเราก็ถือว่า เป็นพระเกียรติอย่างสูงส่ง จึงทรงกรุณาโปรดเกล้า ให้ทำรูปช้าง ไว้ตรงกลางจักร ซึ่งจะเป็นช้างเผือกนั่นเอง อันมีความหมายว่าพระเจ้าแผ่นดินผู้มีช้างเผือก ในเวลาต่อมา ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ได้มีการติดต่อค้าขายกับต่างประเทศมากขึ้น และประกอบกับมีสถานกงสุลในกรุงเทพ ซึ่งล้วนก็ชักธงของตนเองขึ้นเป็นสำคัญ จึงจำเป็นที่ไทยก็ต้องมีธงชาติที่แน่นอน ทรงมีพระราชดำริให้เรือสินค้าทั่วไปของไทย ใช้ธงแดงที่มีช้างเผือกอยู่ตรงกลาง โดยให้เอารูปจักรออก เพราะเป็นสัญลักษณ์ของกษัตริย์ ในรัชสมัยของพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า ได้ออกพระราชบัญญัติถึงแบบธงอย่างชัดเจนนั่นก็คือ เป็นธงพื้นแดงตรงกลางให้เป็นช้างเผือก แต่ไม่ทรงเครื่อง และให้หันหน้าเข้าหาเสาทั้งสิ้น เสานี้ก็หมายถึงเสาของธงนะครับ ในเวลาต่อมาภายหลัง พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ทรงมีพระราชดำริว่า เมื่อเห็นธงไกลๆ มันก็ไม่ต่างจากธงราชการเท่าไหร่ และช้างเผือกตรงกลางก็ไม่งาม จึงโปรดเกล้าให้ออกประกาศเพิ่มเติมและแก้ไขพระราชบัญญัติธง ในสมัยรัตนโกสินทร์ศกที่หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ตามมาตราที่สี่ข้อสิบห้า โดยแก้ไขลักษณะธงชาติเป็นดังนี้ ให้แก้ธงชาติเป็นพื้นสีแดง กลางเป็นรูปช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่น หน้าหันเข้าเสา สำหรับเป็นธงราชการ ซึ่งได้ประกาศมา เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤศจิกายน พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยห้าสิบเก้า แต่ต่อมาในช่วงปลาย ปีเดียวกันนั่นเอง ก็ได้มีการยกเลิกธงช้างเผือกทรงเครื่องยืนแท่น และให้เปลี่ยนเป็นแถบสีแทน ก็เพราะทรงเห็นว่า ความลำบากของราษฎรที่ต้องสั่งซื้อธงผ้า ซึ่งต้องพิมพ์รูปช้างมาจากต่างประเทศ นอกจากนั้นบ้างก็ติดธงผิดติดธงกลับหัว จึงทดลองใช้ธงริ้วขาวแดงห้าแถบ แต่เนื่องจากธงห้าริ้วดูไม่สง่างาม จึงปรับเปลี่ยนให้แถบกลางเป็นสีน้ำเงินแทน อันมีความหมายคือพระมหากษัตริย์ อีกทั้งประกอบด้วยสามสีเหมือนธงฝรั่งเศส ธงยูเนียนแจ็คของอังกฤษ และธงดาวของอเมริกา ซึ่งทั้งสามประเทศนี้ก็เป็นพันธมิตรกับประเทศไทยเรา พระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัว โปรดเกล้าให้ตาพระราชบัญญัติธงขึ้นเรียกว่าพระราชบัญญัติธง พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ โดยออกประกาศเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กันยายน พุทธศักราชที่ สองพันสี่ร้อยหกสิบ นั่นเอง มีผลบังคับใช้ภายหลังวันออกประกาศในหนังสือราชกิจจานุเบกษาแล้ว สามสิบ วัน ซึ่งต่อมา ธงไทยแบบล่าสุดนี้ ถูกเรียกว่าธงไตรรงค์นั่นเอง ความหมายของสีธงไตรรงค์นั้นก็คือ สีแดงหมายถึงชาติและความสามัคคีของคนในชาติ สีขาวหมายถึงศาสนาซึ่งเป็นเครื่องอบรมสั่งสอนจิตใจให้บริสุทธิ์ ส่วนสีน้ำเงินนั้น ก็หมายถึงพระมหากษัตริย์ ผู้เป็นประมุขของประเทศ และหลังจากนั้นเป็นต้นมา ประเทศไทยก็ได้ใช้ธงไตรรงค์จวบจนกระทั่งจนถึงทุกวันนี้